ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade นะครับ วันนี้ก็จะมา war กับทาง Cat แล้วนะครับ ไม่รู้จะแก้ได้แก้มือหรือเปล่านะ วันนี้หัวกิวไปไหนไม่รู้นะครับ <laughs> บนหัวกิวโดดวอนะ ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับ อ่าเรามาดูกันนะ อ่าวันนี้หมีก็จะตามคุณปกอาคาน่าพีทนะครับผม อ่ายึดยึดเลยครับผม เอ๊ะเขายึดกลางก่อนนะเนี่ยเขายังไม่มาแฮะ อ่างี้ก็แลกกันไปคนละธงก่อนเลยนะครับ ไวเปอร์โกดโหคนนี้คุ้นๆเลย อ่า ได้ธงเสร็จนี่ไปเลยครับ จริงๆขี่ม้าจะไวกว่านะ ไม่เป็นไรครับ โอ้โหกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่ายิงแบบแบ็คแฮมไปก่อนเลยครับ เปิด เอ๊ะทำไมมันน้อยๆวะไม่เป็นไรครับใส่เดียวเลยครับฟับฟับฟับ เราเข้าไปล้มธงดีครับ เอ้าทำไมไม่ล้มธงกันอ่ะเขาธงแดงนะ เนี่ย เราเข้าไปล้มธงดิทำไมไม่ล้มธงเอ้าหมีไม่เข้าใจ ธงแดงอยู่ไม่ใช่หรอ โอ้เขาเขาช่วยกันเหยียบหน่อยครับ เอ๊ะวันนี้ทางแคทเขาไปอยู่ไหนกันวะเนี่ย เอาวันนี้งงแล้วงงงงงงในงงครับ เขาอยู่ตะวันออกกันหมดเลยเหรอ เอ๊ะ อ่าตอนนี้กลายเป็นหลักแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมีขี่ม้ารอเลยแล้วกัน ตกลงเขาบวกไหมอุ๊ยโอ้โหโดนผลัก โอ้ กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่ายิงเข้าไปก่อนเลยครับ อ่าตอนนี้เรายึดได้นะยึดได้เสร็จแล้วเดี๋ยวหมีไปตะวันตกต่อเลยนะ เน้นธงครับเน้นธงนะเน้นธง กระโดดเข้าก่อนเลยครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คือทำไมธงแดงแล้วไม่เข้าไปเหยียบกันอ่ะแล้วออกมาตีตรงนี้เพื่ออะไรนี่หมีไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมเราไม่ธงทำไมเราไม่ล้มธงแดงเพราะอะไรวะ เนี่ยโอ้ จริงๆตะกี้จังหวะคนที่เขามารอเนี่ยมันไม่มีเลยนะเว้ยเราควรจะมาเหยียบธงเอออันนี้หมีงงมากเลยนะ โอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดเข้ามาเหยียบกันตั้งแต่แรกตะกี้ได้ไปแล้วนะ อุ้ยอะไรคนนั้นอะไรเนี่ยนี่แน่อ๋ออ๋อเขามาป่วนเฉยๆนะ โอ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะ โดนชุดเดียวตายเลยอ่ะอันนี้มึนเลยครับมึนในมึนเลยนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมีวิ่งมาใหม่แล้วกัน โอ้โหอย่างนี้ติดโดนแน่เอื้อเอื้อเออโอเคไปธงทันนะครับ อ้าวยึดเรียบร้อยแล้วอ่ะยึดแล้ว ยึดแล้วนะโอเคงั้นยึดแล้วก็หมีก็มาเอาตรงนี้ต่อนะ กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าไปหนึ่งจังหวะครับคนละครึ่งหลอดนะ ไปไหนครับเอาไปทีครับกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าเข้าไปอีกทีใส่เดี๋ยวไม่ยั้งครับ ตอนนี้ธงแดงเราเข้ามาเหยียบธงก่อนนะครับเราเราสู้บนธงได้เราสู้บนธงได้เอาบนธงได้นะ อ่าตอนนี้ธงดำอยู่นะครับเดี๋ยวเรารีบเอาเอาเลยนะ หมียังไม่ค่อยอยากใช้ skill เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บไว้ล้างธงอีกธงอ่าเราได้เสร็จแล้วเราไปต่อเลยครับ รีบวิ่งรีบวิ่งไปครับครับเอ้าโหติดเสาอีกไม่เป็นไรครับรีบล้มธงเลยครับ เอ้ยเขาเขาเล่นแปลกๆว่ะ เขาไม่มานะเขาปล่อยแล้วเขาไปเอากลางแทนเหรอ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวมีขี่ม้ารอเลยยืนอยู่ชนะสู้อยู่นะครับ เอ๊ะเขาลอยคืออะไรวะ อันนี้ก็งงเหมือนกันอ้าวเขามาแล้วฆ่าครับ ไอ้เขามาแล้วโดดมาแล้วเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวกดธงกดไอ้นี่ก่อนจกเซี่ยวเออ ยิงไปก่อนครับยิงแบบแบ็คแห้งหนึ่งจังหวะครับสองจังหวะนะ ไปเถอะกระบี่ไซโป้งเข้าไปทีหนึ่งทีครับ อ่าตอนนี้ธงฟ้าแล้วนะเป็นของเมมโมรี่เรารีบไปเลยนะครับ โอ้โดนดักว่ะชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไม่ได้นะอย่างงี้เดี๋ยวต้องรอก่อน ถ้าเราถ้าเราไปเร็วเกินไปก็ไม่มีคนตามเราก็เราก็เล่นไม่ได้นะ อ่ากระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่ามาเยี่ยงเข้าไปหนึ่งจังหวะครับ ถ้าไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อเขาไปตีมอนแล้วนะโอเคเดี๋ยวหมีไปก่อน ดูจุดเอาอ่ะ อืม เอ้าเขาไปเอามอนไปเนี่ยตกลงโอเค อ่าตอนนี้มอนเกิดแล้วนะครับอ่าเรายิงไปก่อนครับกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าไปก่อนหนึ่งทีเลยนะครับรีบเคลียร์มอนแล้วรีบกลับไปเอาธงด่วนๆเลยนะครับ ห้าคะแนนรัวๆครับอ่าเสร็จแล้วไปต่อเลยครับวิ่งเอาธงต่อ อันนี้ธงฟ้าอยู่นะธงฟ้าอยู่ก็ไม่เข้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขี่ม้าดีกว่าไวกว่านะ เอ้าธงไม่ทำไมเข้าธงฟ้ากันอ่ะเอ้า เอาคนนี้อะไรวะเนี่ยมาคนเดียวโอเคครับไปเอาธงกลางต่อ เนี่ยธงกลางอยู่เนี่ยไม่มีใครเข้ามาล้มธงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราต้องเข้ามาล้มธงนะจริงๆอ่ะ อ่าตอนนี้กลายเป็นธงดำเลยครับเรารีบเข้าเลยครับเดี๋ยวหมีรอเขาเอ๊ะวันนี้แคทเขามาน้อยๆหรือยังไงวะหรือเขาเน้นขวาวะ โอ้โหนี่หมีรอยิงอ้าวนี่ครับกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าแบบเบคแฮมไปก่อนเลยครับยียิงที่ตายให้หมดพวกแกไปเยี่ยงเข้าไปอีกทีครับโอ้ยยังไม่ตายก่อนไม่เป็นไรครับตอนนี้ธงเปลี่ยนสีเรารีบไปนะวันนี้หมีไม่เน้นค่าเน้นธงนะ ตอนนี้ธงแดงอยู่เรารีบเหยียบครับ เขามาเหยียบข้างในเขามาเหยียบข้างในเขามาเหยียบข้างในไวกว่า เฮ้ยโอ้โหหมีไม่น่ายิงเลย นี่เปลี่ยนเป็นธงดำครับเราเราชนะเน้นคะแนนนะเอ๊ะวันนี้เขาเขาเน้นขวาเหรอวะอันนี้หมีไม่รู้นะหมีไม่ได้ไปดูเลย เอ้ามาตอนไหนเนี่ยอ๋อเขาอ้อมเหรออ๋ออย่างนี้นี่เองนะ อ่าตอนนี้ธงดำครับกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่ายิงเข้าไปรีมายิงยิงไทเก๊กครับผมตายเถอะพวกแกอย่าอยู่เลยไปยัง ตายครับ สับครับโอเคครับตายแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปเอาธงต่อนะ เน้นธงเน้นธงเน้นธงชนะไม่ชนะอยู่ที่ธงนะครับเฮ้ยตอนนี้ธงฟ้าอยู่เราก็ไม่ต้องเข้าครับเราก็มากันเขาตรงนี้นะอ่าโอเคครับ สับครับฟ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 ับหัวขาดครับ ตอนนี้คะแนนของ Memory หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง Cat หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เอ๊ะเอ้าระเบิดเออ นี่หมีเก็บท่าเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวหมีรอตอนธงดำอ่ะตอนนี้เลยยังไม่ค่อยอยากนะมันไม่คุ้มนะ เอ๊ะวันอ้าวธงดำนะครับธงดำเรากระโดดเข้าเรากระโดดเข้าเลยครับ ดูหมีกดจกเซี่ยวเลยดีกว่าจังหวะแบบนี้นะ โอ้โหตอนนี้แคทเขาอยู่ตรงนู้นเอาเลยครับกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่ายิงแบบเบคแฮมโดนเข้าไปหนึ่งจังหวะก่อนเลยครับ โอ้ตรงนี้แหละครับกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่ากระโดดมาตอนตีลังกากระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าย่าอ้าวเฮ้ย เขาตายหมดแล้วอะเออไม่เป็นไรครับฆ่าให้หมดครับไม่เป็นไรครับแต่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 ว่าตอนนี้เรายึดธงแล้วนะ เดี๋ยวหมีไปนี่ไปก่อน ธงแดงแล้วครับเราล้มรีบรีบไปล้มธงก่อนเลยครับ เมื่อกี้ติดไม้ตายนะเลยวิ่งมาช้าหน่อยเดี๋ยวขี่ม้าไปเลยก็ได้ปะ Monster ปะ monster ปะวะโอ้ไม่ไม่ไม่นะโอเค แล้ววันนี้แคทเขาไม่ชนกับเราเลยนะเป็นเรื่องที่แปลกมากนะวันนี้เขามาแบบกลยุทธ์นะเนี่ย กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเข้ายิงแบบเบคแฮมไปหนึ่งทีนะครับเฮ้ยโอ้โหโดนอะไรเข้าไปวะครึ่งหลอดเลย ฆ่าครับฆ่าได้ก็ฆ่าครับ ตอนนี้รอธงดำอยู่นะถ้ายังไม่ธงดำก็ยังไม่เข้านะครับ โอ้โหมันเยอะจังเลยว่าตรงนี้กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่ายิงแบบเปเล่เข้าไปหนึ่งจังหวะครับ ตายเลยพวกแกกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าตายไหมตายบอกแล้วถ้าได้ยิงนะ ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเป็นธงนะถ้าเกิดยังไม่เปลี่ยนเป็นธงหมีก็ยังไม่เข้านะแต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วเขาจะล้มธงแล้ว เดี๋ยวหมีรอได้เลยเฮ้ยแต่ท่าไม่มีแล้วว่า เอาบวกแล้วนะจะบวกแล้วใช่ปะอ่ะธงดำแล้วตอนนี้เราเข้าได้เลยครับ ยิงเข้าไปครับแบบเปเล่โอ้โหแต่ว่าหมีไม่มีท่าแล้วว่าตายแน่เลยนะน่าโดนเขายึดแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปนู่นต่อนะครับ โอ้เห็นป่ะเขาว่าไปเอา monster จริงด้วย หมีกำลังแบบเพลินกับตรงกลางอยู่เลยนะอ่าเดี๋ยวรีบไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่ทันแน่นะ monster ตายหมดแล้ว ตายหมดแล้วยังวะเนี่ยน่าจะตายหมดแล้วเอ้ายังไม่ฆ่าหรออ๋อทางแคทเขาไปเอานี่เลยอะ ทางแคทเหมือนรู้สึกว่าเขาจะไปรอบอสเลยนะมีเห็นเขาวิ่งผ่านหมีไปลงล่างเลยตะเกีย ตอนนี้คะแนนห่างกันอยู่สามร้อยนะครับก็ยังไม่ยังไม่แน่นอนนะว่าเออเราจะชนะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะจริงๆหมีอยากขึ้นเขามากกว่าครับขึ้นเขาโอกาสรอดมากกว่ามันหลบได้นะ เดี๋ยวหมีรอทางแคทเขาอยู่นะ แล้วเดี๋ยวเรารีบล็อกบอสโอ้โหไม่ได้ล็อกบอสเลยว่ะนี่ยังไม่ได้เห็นบอสเลยเนี่ย แป๊บนึงนะอ้าวบอสอยู่นู่นนะครับ นู่นนู่นนู่นบอสบูนู่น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  ตอนนี้ต่างแบบยังคุมเชิงกันอยู่นะโอ้ทางแคทเขาก็เล่นแง่เหมือนกันนะเขาอยู่ทางตะวันตกเราอยู่ตะวันออกนะครับ โอ้อยู่ตรงนี้แหละกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเข้ายิงแบบเบเล่ไปก่อนเลยครับ ตายเถอะพวกแกกระบี่ไทเก๊กเฮ้ยมีโดนหยุดว่ะไม่เป็นไรครับ ultimate เลยมัดไทเก๊กยี่สิบเข้าของจางซังโฟเอาบอสด้วยฆ่าคนด้วยมากโอ้โหตอนนี้โดนไปสิบเลยครับฟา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 ฆ่าได้ไหมเนี่ยโอ้โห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 เฮียเอาไม่ตายว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีไปโฟกัสบอสก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวเขาต้องโดดเข้ามาแน่นะ อ่าเดี๋ยวหมีรอบอสเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำมุมก่อนเออตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ล็อกบอสวะ กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าไปยังเข้าไปหนึ่งทีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกบอสก่อนล็อกบอส ยิงได้ปะ เออทางเราได้นะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วไปเอาธงต่อเลยนะครับ เห็นแล้วแหละ แต่ว่า <laughs> ขี่ม้าก่อน เออ โอเค โอ้วันนี้แทบไม่ค่อยได้ค่าเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่า เออเราเน้นธงดีกว่านะ เอาชนะดีกว่านะครับ อ่า ตอนนี้ธงตะวันตกเป็นของทางแคทเราโดดเข้าไปเลยครับ โอ้เขาก็รีบหันไทเก๊กหมีเห็นต่อหน้าเลย เอ้ยไม่เอาครับเหียอย่างนี้รู้เลยว่าต้องรียิงนะเห็นนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมจะเล่นกูอย่าเพิ่งเดี๋ยวกูจะรอจังหวะก่อนนี่แหละจังหวะนี้แหละนี่กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้รียิงตรงนู้นแล้วกันปะไปต่อเลยนะ วิ่งไปเลยครับ เอาตรงกลางต่อ เฮ้ยหมีมาก่อนแล้วเนี่ย ธงแดงต่อนะ แต่ไม่มีใครมาเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวรอดูทีมก่อนดีกว่า เราได้ธงแล้วไม่ใช่หรอ อ่าเดี๋ยวหมีท่าครบนะ ตอนนี้ธงดำแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวหมีรอเขาเลย กดหยกเซี่ยวรอเลย ใส่เยอะๆมากกว่าโอ้โหตรงนู้นกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเข้าแบบจางซางฟงยิงเข้าไปก่อนเลยครับมาไทเก๊กมาไทเก๊กยี่สิบเท่ายอดไปเยี่ยมเข้าไปครับ โอ้โห เยี่ยมหมีโดนหยุดว่ะตะเกียไม่เป็นไรครับโอ้โหเยอะมากเลยนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงเข้าไปครับโอ้แต่ถ้าไม่มีแล้วยิงไปหมดแล้วตะเกียหมียิงเปิดไปหมดแล้วอะไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ช่วยเพื่อนๆนะ โอ้ยไอ้เวทเออโอ้โห ยิงไม่ทันแล้วอะโอ้โหวันนี้ค่าน้อยนะแต่ไม่เป็นไรครับเราเอาชนะพอนะ ไปก่อนครับเอาธงก่อนโอเคโอ้โหแม่งปาระเบิดมาดีไม่โดนนะปกติปาระเบิดทุกทีกูโดนทุกที อ่าเราเอา ธงของทางแคทก่อนนะครับ ตอนนี้สองร้อยอ่าสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบกับสองพันหนึ่งร้อยห้าเอาสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เล่นด้วยภาคด้วยมันก็ยากอยู่นะ จะให้เป๊ะๆก็ยากนะเอาจริงๆอ่ะ อ่าตอนนี้ล้มธงเป็นธงดำแล้วนะครับ เดี๋ยวมีขี่ม้าก่อน โอเคครับขี่ม้าไปไวกว่านะ อ่าตอนนี้ทางแคทเขาน่าจะอยู่กลางนะเดี๋ยวเราเตรียมซันโวได้เลยนะโอ้โหกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเข้ายิงเข้าไปก่อนเลยครับ เอ๊ะวันนี้มันอยู่ไหนกันวะ เมื่อกี้เขาอ๋อทำไมทำไมเขาวิ่งไปกันตรงนู้นวะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราล้มธงก่อนดีกว่าครับมาเข้าธงก่อนทุกคนเข้าธงก่อนเข้าธงก่อนเออล้มธงเขาก่อนนะ อย่าไปตีอย่าเข้าตรงนั้นเสียเวลาตามไปเสียเวลาครับ อ่าเขามาแล้วเขามาแล้วอ่าอย่างนี้เขามาก็โดนครับกระบี่ไทยี่สิบเท่ายิงไปก่อนเปิดแบบสวยๆแบบเปเล่โอ้โหตรงนั้นจังหวะนั่นแหละกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าแล้วก็กระโดดมาวิชากระบี่ไทเก๊ก หมัดไทเก๊กยี่สิบเท่าของจางซังฟงย่า มาเลย อ่าตรงนี้ทางแค่เขาตายหมดแล้วนะเหลือตรงนู้นโหหมีวิ่งไปไม่ถึงตรงนู้นว่ะ โอ้วันนี้ฆ่าได้น้อยมากเลยแต่ไม่เป็นไรครับขอชนะพอแล้วยึดธงครับยึดธงให้ได้โอเค ยิงเข้าไปครับแบบเปเล่ที่ไปเยี่ยงเออตายบ้างก็พอดีโอเคครับยึดธงเสร็จแล้วเราไปตะวันตกต่อเลยครับไม่ต้องไปสนครับไม่ ชนะแล้ว โอ้โหวันนี้ฆ่าได้น้อยจริงนะวันนี้ได้แค่ห้าตัวแต่ว่าอย่างที่บอกครับวันนี้พยายามวิ่งวิ่งธงเท่าที่ทำได้นะ อ่ายังไงก็เอ่อจบกันไปนะครับสำหรับกิววอกับทางแคทนะครับวันนี้หัวหน้ากิวไม่อยู่นะเนี่ยนึกว่าแย่แล้ว อ่ายังไงก็จบกันไปสำหรับ guild war นะครับกับทางแคทนะครับวันนี้เหมือนเหมือนทางแคทเขามีกลยุทธ์ใหม่นะเหมือน เหมือนเหมือนเขาจะไม่บวกกับเราตรงๆเขาเขาจะอ้อมเข้าธงนะเท่าที่มีเห็นตะเกีย อ่าก็ จี จี ไปสำหรับทางแคทนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา fight โตเรามาคราวหน้าเรามาสู้กันใหม่นะครับไงขอบคุณมากนะครับที่เอ่อมา guild war กันวันนี้นะครับ อ่ายังไงเดี๋ยวมีขอฝากด้วยนะครับทางการีน่าใจดีอีกแล้วมีอะไรขายนะ เอ่อนี่ครับผมหนูเองเองนี่หนูเองเองก็มานะเอ่อเป็น เป็นคล้ายๆมันเป็นลูกหนูลูกอ๋อหนูนะหนูนะโหเป็นเป็นคล้ายๆ baby หนูนะน่ารักน่าชังมากนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจก็มาอุดหนุนทางการีน่าได้นะครับผม เอ๊ะมันกดซูมดูยังไงวะ <laughs> เอาเป็นว่าฝากด้วยครับหนูเองเองนะเผื่อถ้าใครเป็นคนที่ชอบชื่นชอบในหนูก็อย่าลืมมาซื้อได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะ อุดมาอุดหนุนทางการีน่าได้นะครับ อ่าแล้วอยากให้หมีทำไกด์เลยเกี่ยวกับ Moonlight Blade ก็ไปพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube บอกหมีได้นะครับหมีดีจะทำไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็ขอบคุณสำหรับ top donate นะครับ อันดับแรกคือคุณคูเปอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับคุณซาคิ สี่พัน บาทนะครับสองคนนี้เขาเป็น top player ใน Tower of Fantasy นะครับ อ่าต่อไปคุณนัว สองพัน บาทคุณนัวนี่ก็เป็นที่หนึ่งเซฟสามนะอยู่คิวเอทนะครับน่าน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละ ตอนนี้แกตั้งชื่อว่าอามันนะอ่าต่อไปคนที่สี่ก็คือน้องพลอย หนึ่งพัน บาทแล้วก็คุณเอกเคแซหนึ่งพัน บาทนะครับแล้วต่อไปอันดับหกคุณพิงค์โรมิโอนะครับสามร้อยบาทคุณพิงค์โรมิโอตอนนี้ทำเอ่อ YouTube อยู่นะทำเป็นเกี่ยวกับเอ่อ Moonlight Blade เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปติดตามแกได้นะครับยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับ